สวัสดีค่ะวันนี้น้อยได้พาทัวร์นะคะวันนี้น้อยได้พาทัวร์จะไปเก็บแตงโมนะคะไปกันเลย แม่ตามมาเร็ว
ไอด้า
อู้นี่นะคะดูนี่ แม่ดูนี่สารดูเลยนะคะแม่ นี่เริ่มใหญ่แล้วเริ่มจะกินได้แล้วนะคะ นี่นี่นี่ นี่
เก็บเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูต้องดึงอันนี้ก่อนใช่ไหม ได้แล้วค่ะ อุ้ยมีกิ้งกือตัวเล็กด้วย ไปเลย แตงโม <laughs>
ไหนลูก
ไหน ไม่รู้ค่ะในดูแถวๆนี้เปล่าคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะนี่ค่ะ แตงโมนะคะลูกใหญ่มากลูกใหญ่อยู่ นะคะ มีอีกลูกนึงค่ะแม่
ไหนลูก
ดูนี่นะคะเพื่อนๆดูนี่ค่ะ นี่
มีลูกเล็กไหม
ผ้าปลูกด้วยนะคะ นี่ สวยมากเลย นู่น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 ดูค่ะแม่ โอ้ใหญ่มาก นี่ใหญ่มากเลยนะคะ เพื่อนๆดูนี่ นี่อยู่ไหนนะ ไหนนะ ไหนโอ้เนี่ยนะ น่ารักมากเลยค่ะแม่ โอ้ นี่ไงแม่นี่อีกลูกนึง ใหญ่มากเลยแม่ ไปดูตรงนู้นไหมคะนี่นี่นี่ นี่ขึ้นหนวลแล้วนะ เพื่อนดูนี่สิ นั่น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 สองลูกเลย นี่สามลูกเลย นี่หนึ่งสองสาม นี่ใหญ่มาก นู่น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 นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่นี่ นี่นี่ นี่ใหญ่มากเลยนะนี่
เก็บเลยลูกเก็บเลย เก็บได้ยัง
เริ่มได้แล้วค่ะ นี่นะคะ อุ้มไปเลย นี่แล้วเก็บแตงโมไปแล้วนะคะเพื่อน เพื่อนๆกลับบ้านเราไปผ่าแตงโมกันนะคะดูว่ามันจะแดงไหมคะ นะคะว่ามันจะแดงไหม นี่ โอ้แดงมาก
แดงมากเลยเนาะลูกเนาะ
ค่ะ เอาไหม นี่ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องไอด้าพาทัวร์ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะบ๊ายบาย